เอาคุณ สวัสดีเอานี่ออก <laughs>
ตำรวจมาในตัว
เห็นนะ
ตอนนี้อยู่ ตรงแม่น้ำไมน์ครับ
พูดไป
ก็มาดูวิว Frankfurt วันนี้เป็นวันหยุด ก็ไปโบสถ์มา
พูดไปเดินไป
เพื่อให้พระเจ้าอวยพร เราจะได้มีความสำเร็จ มีสุขภาพสมบูรณ์ นี่ครับ เห็นไหมคนเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าวันนี้วันหยุดปกติคนมากกว่านี้ อย่างน้อยก็40-50 เท่าตัว
พูดไปเลย
มีเรือนะ
มาดู
ถ้าจะใครอยากจะเดินทางแม่น้ำไมน์ ก็ต้องมาที่นี่ แล้วก็เขามีเวลา
พูดดังๆ
ต้องมาซื้อตั๋ว ซื้อมาตั๋วแล้วก็ เดินทางประมาณชั่วโมง หนึ่งไปกลับครับ โอเค
ก็บอกไปเรื่อยๆท่องเที่ยวนะ นี่เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ ท่องเที่ยว Frankfurt am Main ใครมาอยากจะลงเรือนี้ก็ซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ นี่ที่ขายตั๋วนะคะ แล้วก็ลงเรือนั่งเรือที่นี่ก็ล่องไปตามแม่น้ำไมน์ แล้วเขาก็จะพาเรามาส่งที่เดิมนี้นะจ๊ะ หน้าร้อนสวยมาก น่าเที่ยวนะคะที่นี่ นี่น้ำแม่น้ำไมน์นะคะ พามาดูแม่น้ำไมน์นะคะ วันนี้
เออ
ท่าเรือ
ท่าเรือครับ ท่าเรือ
พูดไทยไม่ค่อยชัดนะจ๊ะ อยู่ที่นี่นานนะคะ
<laughs>
ฝากช่องอะไร อะไร ชื่ออะไร
จงเลิศตระกูลดิษฐ์
พูดดิ
ฮะ
ฝากติดตามช่อง
ติดตามช่องได้ครับ จงเลิศตระกูลดิษฐ์ ครับ
ฝากติดตามหน่อยนะจ๊ะ สองอาพูดแล้ว
ครับครับ โอเค ไม่รู้จะพูดอะไร อากาศวันนี้ดีมากครับ วันนี้ดีมาก
หันไปทางนี้
ก็
หันหน้ามาทางนี้
เนี่ยมันมีสะพาน คนเดิน
หันหน้ามาหาหนู หันหน้ามาหาหนู จะส่ง
มีสะพานคนเดิน ข้าม ไม่ต้อง ขึ้นรถ ตัดเวลาไปได้ครับ แค่พูดต่อแก
เดี๋ยวคลิปหน้าจะนำมาเสนอให้ดูใหม่นะจ๊ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ bye bye อยาก bye bye
บายบาย